พามาชมนะครับ เจ้า Nissan Almera สามสูบนะครับ ดูวิธีตั้ง mark นะครับ ฝั่งนี้ cam ไอเสีย ฝั่งนี้ cam ไอดีนะครับ mark ก็จะมีจุดอยู่นะครับเนี่ย จุดจะอยู่ตรงนี้นะครับกลมๆ ผมใช้สีแต้มให้มันมองชัด แล้วก็มีที่โซ่มีสีเหลืองให้ตรงตำแหน่งนะครับ ตรงนี้ก็ตามขีดนี้เลยครับ ขีดนี้โซ่มีตำแหน่งมีมีสีครับ โซ่มีสีตำแหน่ง ไอ ดี ก็ตรงนี้ แล้วมาดูข้างล่างนะครับ ข้างล่างจะมีสีอีกนะครับ เนี่ยฮะ สีสีที่โซ่แล้วก็เป็นสามเหลี่ยมนะครับ ที่ข้อเหวี่ยง ข้างล่างเป็นสีแดงสีส้ม โอเค ประมาณนี้ครับ ไม่ยากนะครับ จังหวะ ไอ ดี สูบหนึ่งกำลัง จะ overlap จุดระเบิดสูบสามนะครับเนี่ย แคม สูบสามกำลังหงายขึ้นแล้วครับ โอเค ไม่ยากครับ ลองดูครับ